สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนด้วยครับผม พบพ้อกับบ่าวธานีครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้ได้อาหารญี่ปุ่นมากินครับพี่น้อง อุป่า
ที่มึง
มันฮ้อน ให้มันเย็นก่อน
พอไรพี่น้อง ยาว บ่ค่อยหิวอะไรดอกว่ะมื้อนี้ไม่ได้ดอก
แสดงว่าสิบ่เบิด เฮียมานี่กินหยังแน่
แต่ว่าคันกินข้าวเหนียวนี่เชื่อว่าแซ่บไปเลย <laughs> เข้ากันอย่างนี้ดี
จังว่า จังว่าข้าวเบิดพอดีมื้อนี้
แต่ว่าอดใจกินเอา กินข้าวเจ้าเลยล่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวหลาย น้ำตาลหลาย โอ้ ได้กินอาหารญี่ปุ่นเว้ยวันนี้ บีม อุป่า
มันฮ้อน ข้าวมันฮ้อน
แซ่บบ่
มื้อนี้นะครับบ่พัดลมพ่อออกมาเว้ยนะครับ
ให้โป้
แล้วไม่กินหมา
มันนี่เฮ็ดหมูเลยเดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดกับข้าว
ให้เดี๋ยวนี้เฮ็ดจังซี่เลย
ทางที่บ่เฮ็ดเด็กคือน้ำล่ะ
มันบ่ เออ ปลา
หมู่บ้านสิกินบ่หรือบ่
ใช่ แต่น้ำนี่บ่ฮู้ว่าร้านสิ
เฮ็ดเผ็ดตลอดบ่
ใช่
โอ้โห จะขวานเลยว่ะ
จ้ะ
มันไม่มีเฮ็ดคือบ่กินว่ะ
มื้อแลงมันเฮ็ดก๋วยจั๊บเด้
จ้ะ
มื้อแลงกินก๋วยจั๊บบ่
กินอยู่บ่
แต่ว่าไปเฮากินอันนี้ละมื้อแลง เอาให้เฮาห่อไปกินนำ ถ้าไปเฮาไปเลี้ยวเท้าไปซ่ากัน น้ำตื้นไปบุ ไปน้ำ
จักเทื่อ
น้ำตื้นบ่ทำให้เฮาดอก
เป็นก๋วยจั๊บ
ห่อให้เฮา ลูกสาวเพิ่นอยากเพิ่นว่า เมื่อเฮ็ดโพโลเด้ มันก็ก๋วยจั๊บเลยเนาะ
ซื้อมาเองก็ 100 เดียว โครงไก่ เส้นขนาดเนาะ
แล้วนี่
โอ้ หูจักเอาก้างออกเลยเก่งใช่ไหม
100 เดียว เลือด
แม่นถ้วยละ 50 หรือ 30
50 50 เนาะ ขาย 50
มันสิมี 30
50 60 บ่ได้หลายเด้ มีแต่กระดูก ถ้าใส่ตีนใส่หยังได้กับแพงกว่านั้นเด้ เนาะ
พอมาเดี๋ยวแล้วพ่อกะไม่หรอก
มันหิวบ่น้อเนาะ พ่อเฮาก็ดังดีใช่ปะ
เราพอเขาไปจามมันนำ
พ่อขี่เข้ามา
กินข้าวแล้วบ่
เลยแล้วพ่อก็ตาย
อ้าว
กินแล้วอ่ะค่ะ
กินยัง
กินหมดแล้ว
หลายอย่างครับ ว่าไปเฮ็ดไปเซ็นญี่ปุ่นบ่
มันคือจังมาไปแค่นี้
ว่าธนาคารเหรอ สงสัยไปส่งโมมั้ง
มามันจะมาทันเพลงพอดี
อ๋อ
มันก็ถือว่ากินบ่เขาอย่างเงินคณะกรรมการ
ไปหลายคนบอก
ได้คือเพื่ออะไรเลย
หลายเหรอ
หลายคนเขาสนอถือกับเขามากินกันว่า ทำไมเสียไป
อยากกินอะไรมากเว้ย อยากเรียกของปลาสวายพวกปลาสวายปลาปึงอะนะ
ปวดขาแล้ว
เห็นบ่
ไม่
ลองมึงสิ
เราไม่เคยกิน มันมากินพวกปลานิ่น
ปลาปึงอะไร ปลาปึง
หมูดุด
อืม
คือไม่ร้อง
กินเขาอย่างพอ
หลายอย่างเหรอ
กินอยู่วัดเดี๋ยวก็ซื้อมากิน พวกเขาเหลือหลายปานนั้นบ่ หวานเลย เนาะ ผักแซ่บปะยัง
ผักก็ยังหวาน
จากกุปาง
เขาก็ใส่เดี๋ยวผักสนุก เติมผักเลยเหรอ แห้งลงแห้งลงผู้ใดสดน้ำเบิดปะ
เด้
มันจะแซ่บเด้อ
อีนางดีอยู่
สดน้ำเขาเบิด เป่าเด้อน้ำมันห่อน
นอนแกงเลย
แกงอะค่ะก่อน
อุป่า อาหารญี่ปุ่นอุป่า
หมกใบตองแล้วหมกหม้อกลายเป็นอุกลายเป็นแกงไปซะเนี่ยเลย
นี่นี่นะมันแซ่บมุกคือใบตองมันเหี่ยหนา
เราได้ออกแล้ว
ไม่แดงกับพ่อให้ทุกท่องกินน้ำเหลืองเหลือง
ปลาดุกตัวนั้นตายแล้วคน
เป็นหยัง
มันอยู่หันแล้ว ลอยลอยมันขึ้นมันจังมันลอยอยู่
เอาไปไหมล่ะ
อีกเด้อ
พอแล้วบ่จ้าเอาน้ำบ่บ่เนี่ย
ใส่
จ้ะ
เอาแม่มาอู้กิน
ออกมาข้างนอกเหรอ อ๋อแสดงว่าบ่เห็นมันมันก็สิตายหรือว่ามันอยู่ข้างนอกโดดนะสัตว์
มันทนอยู่เด้อปลาดุก
จักมันเกิดมันเก็บมันจังหวะ
คือแมนมาแมนมันตาลายบ่
วางสัตว์ คือได้ไปเห็น ว่าไปย่างเล่นบ่
ซึ่งตื่นมาแล้วก็ไปมาแล้วนอนก็เว้น
อาใส่ปลาทูให้แซ่บ
ถ้าไม่ชอบไข่ปลาทู ถ้าไข่ปลาทูก็แบบว่า
เฮ็ดเลยแม่นบ่
ปิ้งปลาทูเลยจริงๆนะ ปิ้งปลาทูกินกับเลย
เฮ็ดโผ
อันนี้บ่ไม่เอา นึกว่าใส่พริกหน่อย
มันแซ่บบ่แซ่บอยู่แต่ว่า
มันยาวสิมันก็เผ็ดใช่ป่ะ บักพริกมันเผ็ดมั้ง มันแล้วแต่บักพริกเขาเลย
กินข้าวนำ กินน้ำนำ
ผมกำลังหามาม่าอีกหรอก ว่าสิได้กินแซ่บ
น้ำคือเอาน้ำมาบ่มาเสือไม่เท่านะ
ก็ว่าจะมากินละ
หลานมากินข้าวน้ำเพิ่นแล้วเพิ่นจะเอาน้ำมาให้หลานแล้วเนี่ย
นี่เฮ็ดได้มีแต่ขี้ไก่เว้ย
ก็มีคนแย่งมา
นี่อย่าง
กินเลย กินเลยกินโลด
ขนมกินเลย
ขนม
เอาขนมสั่นหน่อยค่อยอะ
กินโลด กินโลด กินส่วนกินเลย นั้นบ่กินเลยนะ
เออ กินโลด พ่อมากิน พ่อก็อยาก ถ้าน้ำกินน้ำมา พ่อกินน้ำ
เดี๋ยวบอกนะ ความลงดอก
เนี่ย
แม่แม่กลมตักแม่ก็
<laughs> เฮ้ย สบาย
ใช่
ว่าเป็นสวน
เบิดน้อยหนึง เป็นหยัง
บ่แซ่บบ่ถึงว่า
งานศพบ่
บ่หิวบ่
ขนาดอาจารย์เพิ่นรับพัดยศ
จานแดง
รับพัดยศ